ท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Hacker เก็บซีเคสนะครับวันจะมา สอนวิธีการดูรหัส Wi-Fi นะครับผม รหัส Wi-Fi ที่เราจำไว้แล้วนะแบบประมาณเนี้ย สักครู่ครับ เนี่ยครับอย่างเช่น เนี่ยไอพวกเนี้ยไอพวกนี้นะครับ ไอลิส707ซาซากับ กิงกับคิงแล้วก็ เอ็งกูจะพูดที่อะไรวะ ไลบรารี Wi-Fi 2นะครับ ก็มันจะเป็นจำไว้แล้วนะครับผม ก็วิธีการก็โปรแกรมที่ต้องใช้นั้นก็คือ นี่ครับเดี๋ยวเขียนให้ดู นะครับเบอร์หน่อยนะตอนนี้ 11 โมงนะครับ เป็นวันพุธนะครับ เพราะว่าวันพุธเนี่ยผมไม่ได้ไปโรงเรียน นะครับอยู่พัทลุง เลยนะทุยพัทลุงนะครับผมโอเคครับจำเนี่ยก็เขียนว่า y เขียนผิด Wi-Fi key recovery นะครับ แล้วคุณก็เข้าไปอันแรกเลยนะเป็นรูปนี้นะครับก็ให้ติดตั้งมานะเนื้อที่น้อยโคตรนะครับ141กิกะไบต์เองนะครับ141กิกะไบต์นั่นเองก็เปิดไปเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือรหัสที่เราจำไว้แล้วนะครับผม อันนี้นะครับประมาณนี้นะครับก็เป็นอันที่เราจำไว้แล้วนั่นเองนะครับ ก็ถ้าสมมติคุณจำมาเป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเสิร์ชได้นะฮะ อย่างเช่น <coughs> เนี่ยคิงนะครับ ก็เป็นแม่ของ Wi-Fi ของแม่ผมนะครับ แล้วก็เวลา <coughs> เสียง <coughs> เริ่มไป ก็ แล้วก็เวลาแบบไง คุณไม่ต้องมาแบบเขียนไล่ทีละตัวอะไรอย่างเงี้ยให้กดที่คุณจะแบบเขียน Wi-Fi เลยนะอย่างเช่นคุณจำรหัส Wi-Fi นั้นไม่ได้นะครับ ให้เขียนให้กด copy password นะฮะ หรือถ้าคุณจะเอารหัสไปให้เพื่อนก็ copy all ได้นะครับจะได้แบบรู้ชื่อรู้ ID <coughs> รู้ password แล้วก็รู้ key MGMT นะครับ ไอ show QR code นี่คืออะไรไม่รู้นะ งงตั้งเป็นชาติแล้วนะฮะ คืออะไรวะ <coughs> เสียง โอเคนะครับช่างมันนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ไอ้นี่ดูนะครับ เดี๋ยวก่อน จะใช้ของรัตนานะครับก็คือของ อาผมนะครับ กด copy password นะฮะแล้วก็ ไปดูที่ Wi-Fi นะครับ อาจจะสอนไม่รู้เรื่องนะเพราะว่า มึนนะฮะตอนนี้เพิ่งตื่นนะฮะโอเคแล้วให้เรากดเนี่ย แล้วก็กดไม่จำนะฮะ โอเค นี่ครับ กดค้างนะครับแล้วกดวางนี่ครับกดเชื่อมต่อนะฮะ นี่ครับได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าดีดีดี ดีมากเลยนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็มาสอนอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับหรือถ้าใครรู้แล้วนะก็สามารถใช้นี่ได้นะหน้าต่างแม่งสวยกว่านะครับผมว่านะ นี่ฮะ ผมไม่รู้ว่า ผมว่าอันนี้แม่งดีกว่านะครับ นี่ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ